สื่อการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องมาตราตัวสะกด สวัสดีเด็กๆชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูอุอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนกันในเรื่องของมาตราตัวสะกด เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ ว่ามาตราตัวสะกดนั้นมีกี่มาตราและมีมาตราอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เด็กๆฟังเพลงเพื่อที่จะทบทวนความทรงจำกันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ
มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตก แม่กงตะละมงเท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่กดละเดิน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 แม่กบอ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 บ แม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกย ว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตก แม่กงตะละมงเท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่ก้นละเดิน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 แม่กบอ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 บ แม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกย ว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงนี้สนุกไหมคะ เอะว่าแต่ฟังเพลงไปแล้วเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะว่ามาตราตัวสะกดนั้นมีทั้งหมดกี่มาตรา ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากๆเลยค่ะ มาตราตัวสะกดของไทยนั้นนะคะ มีกันทั้งสิ้น 9 มาตรานั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเรียนในเรื่องของ มาตราตัวสะกด เรามาดูพร้อมกันนะคะ มาตราตัวสะกดคือกลุ่มพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายคำหรือพยางค์ในแม่กอกา ซึ่งจะทำให้เสียงของคำนั้นแตกต่างกันตามพยัญชนะที่นำมาประกอบกัน เช่นคำว่าตานะคะ ตออา ตา เมื่อประสมกับลอลิงนะคะ เมื่อนักเรียนเอาลอลิงนั้นกลายเป็นตัวสะกดนะคะ จะเป็นคำว่า ตาล ชออาชา เมื่อประสมกับมอม้า กลายเป็นคำว่า ชาม เป็นต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวสะกดนะคะ คือพยัญชนะที่ทำหน้าที่บังคับเสียงท้ายคำให้มีเสียงและคำตามความต้องการในภาษาไทย แบ่งตัวสะกดออกเป็นทั้งสิ้น 2 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 นะคะ คือ ตัวสะกดตรงตามมาตรา และประเภทที่ 2 คือ ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะครูอุจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ เราจะใช้ตัวสะกดทั้งสิ้นมีทั้งหมด 4 มาตราค่ะ คือ 1 นะคะ มาตราแม่กง 2 มาตราแม่กม 3 มาตราแม่เกยนะคะ และ 4 มาตราแม่โกค่ะ โดยมาตราแรกนะคะ เราจะเรียกว่า แม่กง แม่กงนะคะจะใช้ตัวงองูเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ห้าง ปริง ส่อง งง แรง และยังมีคำอื่นๆอีกมากเลยนะคะ 2 มาตราแม่กม จะใช้มอม้าเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า นม แต้ม ร้อม มุม สนาม ส่วนมาตราที่ 3 นะคะ คือ มาตราแม่เกย จะใช้ตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่า สาย ลอย โปรย เฉย ส่วนมาตราตัวสะกดที่ 4 นะคะ คือ แม่โกค่ะ แม่โกจะใช้วอแหวนเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า แห้ว กาว เปรี้ยว เปลว เลี้ยว เป็นต้นนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่ามาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรามีทั้งสิ้น 4 มาตรา 1 คือมาตราแม่กง ใช้งองูเป็นตัวสะกด 2 มาตราแม่กลม ใช้มอม้าเป็นตัวสะกด 3 มาตราแม่เกย ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกด และ 4 มาตราแม่โก ใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำกันนะคะ มาตราแรก มาตราแม่กงนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ผึ้ง ช้าง และคำว่า ควางค่ะ มาตราที่สองนะคะ มาตราแม่กลม มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ร่ม ส้ม กระเทียม แมงมุม ต่อไปนะคะ มาตราแม่เกย จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า หอย กล้วย ป้าย และมาตราสุดท้ายคือ มาตราแม่โก จะมีวอแหวนเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า แมว ดาว หรือคำว่าแก้วนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาตราที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ มีอยู่ 4 มาตรานั่นเอง ให้นักเรียนจดจำไว้ให้ขึ้นใจนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนจำได้ นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดวันนี้ของคุณครูได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดภาษาไทย ซึ่งสมุดภาษาไทยนะคะ ก็คือสมุดปกอ่อนหรือว่าปกบางที่คุณครูได้แจกนักเรียนไปนั่นเองค่ะ โดยนะคะให้นักเรียนเปิดสมุดมาหน้าแรกเลยนะคะ หน้าแรกของสมุดให้นักเรียนเขียนตามคุณครูดังนี้นะคะ 1 คือ เขียนชื่อนักเรียนพร้อมด้วยนามสกุลให้เรียบร้อย ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ บรรทัดที่ 2 ให้นักเรียนเขียนเลขที่และชั้นเรียนตามคุณครูค่ะ ในวิชาภาษาไทย เราจะใช้เลขไทยในการเขียนนะคะ บรรทัดที่ 3 เป็นชื่อวิชาค่ะ วิชาภาษาไทย บรรทัดที่ 4 นะคะ เป็นชื่อครูผู้สอนนะคะ คุณครู Ausuma Suksa ค่ะ บรรทัดที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อโรงเรียนนะคะ โรงเรียนสิทธิพยากรค่ะ หน้าแรกนะคะ นักเรียนเขียนให้ถูกต้องและสวยงามดังนี้เลยนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ และเว้นบรรทัดให้เรียบร้อยค่ะ ถ้านักเรียนดูตามไม่ทันนะคะ สามารถกดหยุดคลิปของคุณครู และดูตามและเขียนลงสมุดก่อนได้นะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ หน้าต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เขียนงานที่คุณครูสั่งโดยเริ่มจากอ่านโจทย์ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำที่ใช้ตัวสะกดตรงมาตรานะคะ มาตราละ 5 คำลงในสมุดภาษาไทย แต่ที่สำคัญนะคะคำที่นักเรียนเอามาเขียนต้องห้ามซ้ำกับคำของคุณครูภายในคลิปนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ วันอังคารที่ 15 มิถุนายนนะคะ พุทธศักราช 2564 นะคะ เขียนด้วยเลขไทยตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ เมื่อเขียนวันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาให้นักเรียนขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะไม่ขีดเส้นใต้ตรงเส้นที่นักเรียนเขียนวันที่นะคะ ให้หนูเว้น1บรรทัดแล้วขีดเส้นใต้ตามคุณครูนะคะ เมื่อขีดเส้นใต้เสร็จแล้วนะคะ เราจะเขียนโจทย์ลงไปนั่นก็คือคำที่ใช้ตัวสะกดตรงมาตรานะคะ เขียนโจทย์ลงไปนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาไล่มาตรากันจำได้ไหมคะว่าตัวสะกดตรงมาตรานั้นมีทั้งหมดกี่มาตราคะนักเรียน ติ๊กตอกเก่งมากๆเลย มีทั้งหมด 4 มาตรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มที่ 1 นะคะ มาตราแม่กง ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำลงไปเลย 5 คำนะคะ เขียนบรรทัดแรกหนูอาจจะเขียนไป 2 คำนะคะ แล้วบรรทัดที่ 2 เขียนอีก 3 คำนะคะ รวมเป็น 5 คำก็ได้นะคะ เวลาเขียนเมื่อหนูเขียนคำแรกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเว้นวรรคให้คุณครูนะคะ ก่อนที่จะเขียนคำต่อไป ไม่เขียนคำติดกันนะคะ เช่น ถ้าหนูเขียนคำแรกคือคำว่ากางเกง ถ้ากางเกงหนูจบตรงนี้นะคะ คำที่สองหนูจะเขียนคำว่าโรงเรียน คำว่าโรงของหนูนะคะ ต้องไม่ติดกับคำว่ากางเกงนะคะ ให้นักเรียนเว้นวรรคให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปขึ้นที่2เลยค่ะ มาตราแม่กลม 5 คำ มาตราแม่เกย 5 คำนะคะ และสุดท้ายมาตราแม่โกนะคะ 5 คำเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเขียนเสร็จทั้ง 4 มาตราแล้ว ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเขียนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายนะคะ ถ่ายรูปใบงานของนักเรียนนะคะ ลงมาในรายกลุ่มนะคะ ในอัลบั้มวิชาภาษาไทย 3 นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เก็บสมุดไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าเมื่อเปิดเทอมแล้ว เราก็จะเอาสมุดเล่มนี้แหละ มาเรียนในวิชาภาษาไทยกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำงานให้เรียบร้อย เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจงานให้นักเรียนอย่างง่ายแล้วก็ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ งานของคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถโทรมาถามคุณครูได้เลยนะคะ คุณครูยินดีที่จะช่วยอธิบายแล้วก็ตอบคำถามให้นักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะทำงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาว่างฝึกท่องนะคะ บทอาขยานเด็กน้อยกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ